2024 GPX Drone 300 ถ้าไม่ใช้เครื่องยนต์ของ SYM แล้วจะเอาเครื่องยนต์มาจากไหน 2024 GPX Drone 300 รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังรอเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ของ GPX ที่มีข้อมูลและภาพหลุดออกมาว่าเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้จะมีการขยายความจุขึ้นไปถึงประมาณ 300 cc หากอ้างอิงจากภาพหลุด แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าเครื่องยนต์ดังกล่าวมีสเปคเป็นอย่างไร และเอามาจากค่ายรถรายไหนกันแน่ เพราะถ้าเราทราบข้อมูลกันตั้งแต่ตอนนี้ ก็จะทำให้เราพอจะเดาสเปคของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ได้ด้วย เพราะจากข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับมา 2024 GPX Drone 300 รุ่นใหม่นั้นจะไม่ได้ใช้บริการเครื่องยนต์ของค่ายรถจากไต้หวันอย่าง SYM แบบเดียวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่ไม่ว่าพวกเขาจะแยกทางกับค่ายรถไต้หวันด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม พวกเขาก็จำเป็นต้องหาค่ายรถรายใหม่มาร่วมมือด้วย ซึ่งค่ายรถรายใหม่ที่ว่าก็จำเป็นต้องมีเครื่องยนต์ขนาด 300 cc หรือใกล้เคียงมาให้ GPX หยิบยืมไปใช้ แต่เราขอบอกทุกคนไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่า การย้ายค่ายในครั้งนี้อาจจะไม่ส่งผลกระทบมากมายอย่างที่คิด ความเป็นไปได้แรกที่เราอยากจะพูดถึงก็คือ Keeway พร้อมกับรถสกูตเตอร์อย่าง GT 270 ที่เรามองว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่จะถูกนำมาใช้งานเป็นพื้นฐานให้กับ drone รุ่นใหม่ เนื่องจากขนาดตัวที่อยู่ตรงกลางระหว่างรถสกูตเตอร์ในคลาส 150 และ 300 cc เหมาะให้ GPX เอามาออกแบบใหม่และพัฒนาต่อยอดด้วยต้นทุนที่ไม่สูงเกินไป ซึ่งขนาดตัวดังกล่าวก็ดูเหมือนจะใกล้เคียงกับ GPX Drone 300 ที่โผล่ออกมาในภาพหลุดดังกล่าว Keeway GT 270 มาพร้อมเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 1 สูบ 278.3 cc ที่ให้พละกำลังสูงสุด 21.4 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 23.5 นิวตันเมตร ที่ดูจากความจุเครื่องยนต์แล้วก็ถือว่าเหมาะสมในการเอามาตรีตราเป็น 300 cc นอกจากนี้พละกำลังก็ถือว่าสูงมากกว่าคู่แข่งอย่าง Honda PCX 160 และ Yamaha NMAX 155 แต่ก็ไม่ได้สูงขนาดที่จะเอาไปสู้กับรถบิ๊กสกูตเตอร์เจ้าตลาด เรียกได้ว่าแรงสมตัวกำลังดี ซึ่งเครื่องยนต์ลูกดังกล่าวก็เป็นเครื่องยนต์ที่เอามาจากเครือ Piaggio อีกต่อหนึ่ง หรือก็คือเครื่องยนต์ที่มีใช้อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์คลาสใหญ่ของ Vespa อย่างเช่น GTS 300 หรือ GTV 300 สังเกตได้จากความจุเครื่องยนต์ รวมถึงขนาดกระบอกสูบและช่วงชักที่เท่ากันพอดีที่ 75 คูณ 63 มิลลิเมตร จะต่างกันก็แค่พละกำลังเครื่องยนต์เล็กน้อยเท่านั้น แต่ประเด็นที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าการจบสัญญากับ SYM อาจไม่ส่งผลกระทบกับเราอย่างที่คิด เนื่องจากเครื่องยนต์ในคลาสนี้ของทั้ง Keeway และ SYM ต่างก็เป็นเครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกันที่เอามาจาก Vespa และ Piaggio แปลว่าไม่ว่าค่ายรถเหล่านี้จะเปลี่ยนคู่ธุรกิจอย่างไร ก็มีแนวโน้มที่เครื่องยนต์ที่เราจะได้ใช้ใน 2024 GPX Drone 300 จะสามารถสืบต้นตอไปได้ถึงเครื่องยนต์จากอิตาลีเครื่องเดียวกันทั้งหมด อีกตัวเลือกเครื่องยนต์หนึ่งที่มีความเป็นไปได้ก็คือ เครื่องยนต์จากคิมโคที่มีเครื่องยนต์สกูตเตอร์ของตัวเองในความจุ 270.6 ซีซี ที่ให้พละกำลังแทบจะเท่ากันกับเครื่องยนต์ของ Vespa แต่หากมองในมุมของผู้ใช้งานแล้ว เครื่องยนต์จากอิตาลีดูจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด เพราะเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกใช้งานมาอย่างแพร่หลาย แปลว่าพวกเราผู้ใช้ก็มีข้อมูลมากกว่าในการซ่อมแซมหรือดัดแปลงเครื่องยนต์เช่นกัน หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย